สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมสยาทาโร่นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอหัวข้อเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไหมนะคะ อันนี้ก็อาจจะมอบให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าในช่วงเวลาที่เรากับเขาไม่ได้เจอกันนะคะ อยู่กันคนละที่อะไรประมาณนี้เขาแอบส่องแอบมองเราอยู่หรือเปล่านะอะไรประมาณนี้นะคะ คืออยากรู้อยากเห็นเรื่องราวชีวิตของเราบ้างหรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยส่องเลยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 นี้นะคะ 2 3 และก็ 4 นะคะ เรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไพ่กองที่ 1 กันเลย เขาแอบส่องแอบมองเราหรือเปล่านะคะ The Chariot นะคะ บางคนนะคะอาจจะดิวอยู่กับชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎอยู่นะคะ Judgment Judgment ก็คือเป็นคนที่ เป็นคู่ที่เหมือนเป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตานะคะ ได้นำพาให้คุณสองคนนะคะ ได้มาเจอกัน ได้มาเรียนรู้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เรียนรู้ที่จะลำบาก เรียนรู้ที่จะรักนะคะ เรียนรู้ที่จะเจ็บปวดอะไรประมาณนี้นะคะ Six of Wands บางคนนะคะ ก็อาจจะเจอกันจากโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ จากเว็บเดทต่างๆ Facebook Instagram นะคะ ประมาณนี้นะคะ Six of Pentacles นะคะ แต่แม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีเมตตานะคะ เป็นคนแบบชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เขาก็เป็นคนที่คอยสนับสนุนชีวิตของคุณด้วย เช่นเดียวกัน คอยช่วยเหลือ คอย support คอยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคู่ที่ เกิดมาเพื่อที่จะดูแลกันนะคะ Queen of Cups นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดคนที่แบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้เขาก็แอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ Two of Cups เขาไม่ได้แค่คิดถึงนะคะ คุณสองคนมันเป็นความรักนะคะ เขารักคุณ คุณรักเขานะคะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่คอยสนับสนุนให้ชีวิตของต่างฝ่ายต่างมีชีวิตที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่คอยเกื้อหนุนกันนะคะ ดูแลกัน support กัน support ในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ แล้วก็ support ในเรื่องราวของ การเงินด้วย แล้วก็การให้ คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาที่ดี ของกันและกันนะคะ แม่หมอมองว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่แบบดีมากนะคะ คุณที่คุณได้กับคนคนนี้คือแบบ ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือน support เราบางคู่นะคะ มีคนรักมีแฟน แต่ว่าแฟนไม่ support อะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของ ความรู้สึกหรือไม่ support ในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตอะไรประมาณนี้ บางคนก็เหมือนต่างคนต่างแบบ ต่างคนต่างดูแลตัวเอง แต่ว่า คนที่เลือกไพ่กองเนี้ยเขาคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆ แล้วก็มีความรักให้คุณได้แบบเต็มที่นะคะ อาจจะไม่ถึงกับ 100% นะคะ แต่ว่าเขาก็ทำได้ เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ คือ เขาคือพยายามที่จะทุ่มเทความรักในครั้งเนี้ยให้มันเป็นความรักที่สดใส ให้มันเป็นความรักที่ดี แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ด้วยกันไปถึงแบบ ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับใครบางคนนะคะ ก็อาจจะอยู่ห่างๆกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มี Five of Pentacles ขึ้นมา คุณสองคนอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันด้วยความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ บางคนอาจจะ เรียกร้องอะไรมากจนเกินไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะทำให้เราได้ ก็เลยอาจจะต้องแบบมีการทะเลาะกันบ้าง มีการห่างกันบ้าง ไม่ได้คุยกันบ้างในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่าถามว่า คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ยังคงแบบ รักคุณอยู่เสมอนะคะ คือแบบต่อให้ห่างกันไม่ได้คุยกัน แต่ว่าเขาก็แบบ ไม่คิดที่จะทอดทิ้งคุณนะคะ ถามว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณไหมนะคะสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหา อะไรกันนะคะ เป็นคู่ที่ยังคบกันอยู่นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณไหมแม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาจะใช้ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่มีให้คุณนะคะ มากกว่าการที่จะส่องนะคะ มากกว่าการที่จะมอง ถามว่ามองไหมส่องไหมก็มีมองบ้างดูบ้างนะคะ ในแบบแต่คือไม่ได้แบบว่าต้องเช็คคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะมีแบบนานๆครั้งนะคะ ที่เหมือนบางทีคุณอาจจะโพสต์ Facebook อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเกิดเห็นขึ้นมา เขาก็อาจจะเข้ามากดไลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งสติกเกอร์ให้ประมาณนี้นะคะ ก็คือดูบ้าง ส่องบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นตลอดเวลานะคะ ใช้ความรู้สึกใช้ในเรื่องของจิตใจนะคะ ส่งความคิดถึงนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆให้มากกว่าที่จะคอยส่องคอยจ้องคอยมองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าส่องไหมส่องบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับคนที่แบบณตอนนี้เขาอยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้เขาก็แอบมาส่องคุณบ้างเหมือนกันนะคะ แอบส่องๆแอบมองๆแต่ว่าไม่ถึงแบบว่าจะต้องแบบ เช็คคุณนะคะ มีบ้างที่จะต้องเข้ามาดูว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนคนนี้เขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็แบบว่า อยากจะให้ความรักในครั้งนี้ มันดี อยากจะทำให้ความรักในครั้งนี้มันดี ถึงแม้ว่าตอนนี้คืออาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะไม่ได้เจอกันหรือแบบมีปัญหาหรือทะเลาะกันวันหนึ่งก็ต้องมีการ กลับมาง้อมาขอคืนดีนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2เอ้ยกองที่1ค่ะ โอเคสำหรับไพ่กองที่1นะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆที่คุณได้คู่ชีวิตที่ดีได้แฟนที่ดีนะคะ เก็บรักษาความรักในครั้งนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าหาคนดีๆแบบนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับไพ่กองที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อไพ่กองที่2กัน ไพ่กองที่2นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณหรือเปล่านะคะ Queen of Cups ขึ้นมานะตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากมากนะคะ เฝ้ารอคอยกอดมองถ้วยนะคะ ก้มมองถ้วยอยู่ตลอดเลยนะคะ Three of Wands นะคะ มันมีพลังงานของการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าคุณสองคนน่าจะมีประเด็นกันอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ หรืออาจจะทะเลาะกันไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้ หรือคุยก็คุยน้อยมากๆนะคะ มันมีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่าตัวเขาเองน่าจะรอคอยการคืนดีนะคะ รอคอยการกลับมาหาคุณอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้บางคนอาจจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้น แสดงว่าคุณสองคน คุณที่เลือกไพ่กองที่2 ความรักน่าจะมีประเด็นขึ้นมานะคะ Queen of Swords มีการตัด เยื่อใย ตัดความสัมพันธ์ ตัดความรักในครั้งนี้ออกไปนะคะ มีการบอกเลิกบอกลา หรือบางคนก็หายไปเลยนะคะ ไม่ได้มีการแบบบอกลาอะไรกัน ไม่ได้ล่ำลาอะไรกันเลยนะคะสำหรับบางคู่บางคนนะคะ อยู่ๆก็แบบ หายไปเลย ทะเลาะกันก็คือหายไปเลยแบบไม่มีการแบบพูดจาหรือแบบ เคลียร์ความรู้สึกอะไรกันเลยนะคะ Hangman ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันถูกแขวนเอามาสักพักแล้วนะคะ สักพักสักระยะหนึ่งบางคนก็มากกว่า 3 เดือนนะคะ 3 เดือน 6 เดือนหรือเกือบปีหนึ่งก็เป็นไปได้สำหรับบางคู่บางคนนะคะ Three of Cups Ace of Cups นะคะ แต่เขาคนนี้นะคะ เขายังอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะว่าณตอนนี้คือตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงแล้วก็ รอคอยนะคะที่จะขอคืนดีกับคุณนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือเขาทำได้แค่ในเรื่องของความเงียบนะคะความนิ่งการเก็บความรู้สึกการกอดเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะโดยที่อาจจะไม่ได้ take action อะไรเพราะเขามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องจบลงถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องแบบต่างคนต่างไปอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจคือปัญหาในเรื่องราวของความรักก็ไม่เคยได้เคลียร์ไม่เคยได้สะสางนะคะแล้วก็ปล่อย เวลานะคะปล่อยทิ้งเวลาเอาไว้นะคะคือแบบใช้เวลามาเนิ่นนานแล้วที่คุณสองคนอาจจะต้องมีการห่างเลิกรากันอยู่ในช่วงเวลานี้ทิ้งไว้แต่ความรู้สึกที่ เจ็บปวดไหมก็เจ็บแต่ว่าไม่ คือณตอนนี้คือเหมือนอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะเหมือน ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเจ็บปวดเศร้าเสียใจอะไรแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยังกอดเก็บ เรื่องราวต่างๆนะคะเอาไว้ในใจนะคะถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงถามว่าส่องไหม เขามองคุณอยู่ไกลๆมองคุณอยู่ห่างๆนะคะอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบ ส่องคุณแบบ ต้องเช็คคุณเข้ามาดู Facebook คุณอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์มันได้แบบห่างกันมาสักพักหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาของการทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องมารับรู้นะคะเรื่องราวของชีวิตของกันและกันอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็มีพลังงานของการรอคอยด้วยเช่นเดียวกันเขายังคงรอคอยให้คุณสองคนเนี่ยกลับมารักกลับมาคู่กลับมาเป็น คนรัก อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ โอกาสถามว่ามีไหมนะคะที่จะกลับมาคืนดีก็มีโอกาสสูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะต้องแบบ อีกสักพักหนึ่งเลยค่ะสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ3เดือนอัพเลย3เดือน6เดือนนะคะจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะคะที่จะมีการส่งข้อความมาหานะคะจะมีการแบบ มาแบบเหมือนขอคืนดีในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนพัฒนาในเรื่องราวของความรักในครั้งนี้ นะคะอาจจะมีโอกาสนะคะแต่ว่าก็ต้องแบบรอไปอีกสักพักสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะถ้าเกิดคุณยังรอคอยเขาอยู่นะคะก็ยินดีด้วยค่ะจะมีการกลับมาแน่นอนถามว่าเขาส่องไหมมองคุณอยู่ห่างๆนะคะห่างๆแบบห่วงๆนะคะอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาส่องคุณตลอดนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ ที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณบล็อกกันก็ส่องไปก็คงไม่เห็นอะไรนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3กัน ไพ่กองที่3นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณไหมนะคะ Knight of Cups นะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่แบบ ดูดีนะคะ มีเสน่ห์ สวย หล่อ น่ารัก สูงยาวเข่าดี ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็อาจจะเป็นแบบคนที่แบบขายาวๆนะคะ ผิวขาวๆ น่ารัก น่าทนุถนอมนะคะ เป็นคนสวยดูดีนะคะ King of Pentacles นะคะ ก็มันมีพลังงานของความคิดถึงกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ The World บางคู่บางคนก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นรักนะคะที่มีระยะทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติอยู่นะคะ หรือแฟนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ไกลกัน แล้วก็อาจจะด้วยช่วงเวลานี้นะคะ โควิดนะคะระบาดก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง อาจจะเดินทางมาหากันไม่ได้อะไรประมาณนี้ ได้แต่กอดเก็บความรู้สึกความคิดถึงนะคะเอาไว้นะคะ ถามว่าเขาส่องไหม ไพ่ถ้วยขึ้นมาก็มองว่าเขาส่องอยู่นะคะ เขาส่องเขาก็มองคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน Tower บางคู่บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มีปากมีเสียงทะเลาะกันหนักมากนะคะ บางคนก็แบบ ถึงขั้นแบบ ลงไม้ลงมือเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในเรื่องของการใช้อารมณ์ใส่กันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ Four of Wands บางคู่บางคนก็อาจจะแบบ เป็นคู่สามีภรรยานะคะ แต่งงานแล้วก็เป็นไปได้นะคะ Hangman นะคะ Hangman แล้วก็ Tower ขึ้นแสดงว่าคุณสองคนน่าจะ มีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ Five of Cups นะคะ ทิ้งไว้ในเรื่องของความเสียอกเสียใจนะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ช่วงเวลานี้ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของความเสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ เจ็บปวด แล้วก็มันเป็นพลังงานของความรู้สึกแบบ โกรธโมโห คนคนเนี้ย นะคะ ที่เขาแบบ ที่เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้นะคะ หรือคุณสองคนอาจจะทะเลาะกันหนักมากนะคะ ทะเลาะกันแบบ ใช้คำพูดที่แบบกระทบกระทั่งในเรื่องของสภาวะจิตใจ นะคะ แล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ เจ็บปวดนะคะ คือแบบเจ็บเข้าถึงกระดูกดำเลยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กล่องที่ 3 นะคะ ความสัมพันธ์ในตอนนี้คุณสองคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ ตัดสินใจที่จะจบ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าจบแล้วในช่วงเวลานี้นะคะ ถามว่าเขาส่องไหมหลังจากที่มีเหตุการณ์ อันเลวร้ายนะคะ ที่ต้องทะเลาะกันนะคะ ถามว่าเขาส่องคุณไหมแม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาก็ยังส่องคุณอยู่นะคะ เขาก็มองคุณอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรนะคะ อาจจะแค่เก็บในเรื่องราวของ ความคิดถึง อาจจะเก็บรูปภาพนะคะ ของคุณนะคะมาดูนะคะ แล้วก็แบบกอดเก็บ กอดรูปหอมรูปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ แอบร้องไห้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 เขาคนนั้นของคุณ แอบร้องไห้ แอบเสียอกเสียใจอยู่ในช่วงเวลานี้ ในทุกๆครั้งที่เฝ้ามองคุณนะคะ ทุกๆครั้งที่ คิดถึงคุณแล้วมองรูปของคุณ รูปเก่าๆ รูปเดิมๆ ความสัมพันธ์ที่เคย มี ด้วยกันก็อาจจะรู้สึกแบบ เสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ เศร้าอยู่ในช่วงเวลานี้ ถามว่าเขาอยากคืนดีไหมแม่หมอมองว่าเขาก็อยากคืนดีกับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะ ยังไม่ใช่เวลานี้ เพราะว่า Hangman นะคะ Hangman คืออาจจะต้องใช้เวลานานนะคะ สักพักหนึ่ง สักพักใหญ่ ๆ เลยสำหรับการที่จะต้องมีการแบบมาง้อมาขอคืนดีอะไรประมาณนี้ ถามว่าส่องไหม ส่องบ้างนะคะ เป็นครั้งคราว ไม่ใช่ส่องแอบส่องแอบมองคอยเช็ค Facebook อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น ส่วนใหญ่เขาจะมองคุณจากรูปภาพนะคะ จากรูปถ่ายที่คุณสองคนถ่ายด้วยกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็อาจจะ กอดกับรูปของคุณนะคะ แล้วก็แบบนึกถึงความหลังความรักครั้งเก่าที่มีนะคะ แล้วก็อาจจะแบบ แอบ เสียใจร้องไห้อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ ถามว่าเขาส่องไหมแม่หมอมองว่าก็ส่องแต่ว่าไม่ได้ส่องเยอะนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพลังงานของความแบบรู้สึก คิดถึงคุณเสียมากกว่า แล้วก็อาจจะนึกถึง ความสัมพันธ์ที่มีด้วยกันอะไรประมาณนี้ คือความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆที่คุณสองคนได้เคยทำร่วมกัน แล้วก็อาจจะแบบ มองรูปถ่ายอะไรประมาณนี้ คืออาจจะไม่ได้มาส่อง Facebook อะไรของคุณนะคะ ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ดูบ้างนะคะ เป็นครั้งคราวนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากมาดูไพ่กองที่ 4 กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่กองที่ 4 นะคะ Tower Tower ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็ อยู่ในจุดที่แตกหักนะคะ อยู่ในจุดที่แตกหัก ความรักเลิกลา แก้วมันร้าวนะคะ อยู่ในช่วงเวลานี้ Five of Swords นะคะ มีการแบบ ทอดทิ้งกันนะคะ เลิกกัน จบกันนะคะ บางคนก็แบบ ใช้ความรุนแรงนะคะ ใช้ความรุนแรงทั้งคำพูดกริยาต่างๆนะคะปาข้าวของนะคะ อาจจะเป็นความทรงจำที่ไม่ดีนะคะ เป็นการจบ ที่ไม่ค่อยสวยนะคะ มันเป็นความจบที่มันไม่สวยเลยนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้แต่ความรู้สึกแย่ๆเอาไว้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ถามว่าเขาตอนนี้ที่เขากับคุณนะคะ ต้องห่างกันออกไป ต้องเลิกลากันออกไปในช่วงเวลานี้ ถามว่าเขาส่องคุณไหม ไพ่ Queen of Swords Page of Swords Justice Five of Pentacles Eight of Cups แม่หมอมองว่า ถามว่าเขาส่องไหม มันไม่ได้มีพลังงานของ อ๋อมีนะคะ Page of Pentacle Page of Swords มันมีพลังงานของความส่อง นะคะ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์มันอาจจะเลิกกันแล้วอยู่ในช่วงเวลานี้ มันมีการบอกเลิกบอกลาบอกแบบตัดความสัมพันธ์ ตัดความรู้สึกตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากชีวิตตัดคนคนนี้ออกไปนะคะ ถามว่าเขาส่องไหมส่องนะคะ เขามีการส่องการมองคุณอยู่ แล้วก็มีความแบบ ระแวง นะคะ ระแวงว่าคุณจะไปมีใครนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะกลัวนะคะว่าคุณนะคะ จะ เริ่มต้นความรักใหม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ เขายังคงวิตกกังวล เขายังคงเครียดนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่นะคะ แต่ว่าบางคนก็มีการตัดสินใจนะคะแล้วว่า ต้องปล่อยนะคะ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ว่าจะต้องปล่อย กันไปนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆ ตัวเขาเองเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน แต่แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็อยากให้คือ เขาก็เหมือนเขาไม่ได้อยากให้คุณไปมีใครใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ได้ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถามว่า รั้งเอาไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะถามว่า เขา ต้องการที่จะรับรู้เรื่องราวของคุณไหมก็ยังต้องการรับรู้อยู่แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ตัดสินใจดีแล้วว่าจะต้องปล่อยกันไปนะคะปล่อยคุณไปปล่อยตัวเขาเองเขาตัวเขาเองเขาก็อยากปลดปล่อยชีวิตของเขาเหมือนกันคือเขาตัวเองเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ว่าในเมื่อมันตัดสินใจไปแล้วว่าคือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจาก ปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างไปมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมถามว่าอยากกลับมาไหมก็มีพลังงานของการอยากกลับมาเหมือนกันนะคะแต่ว่า คือ ด้วยความรักที่มันพังลงแบบ ขนาดเนี้ยมันกลับมาก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4กลับมายากนะคะต่อให้กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิมคือถ้าจะกลับมาคือต้องแบบปรับปรุงตัวแบบหนักมากๆเลยนะคะทั้งคุณและเขาด้วยนะคะคือจะต้องมีการแบบปรับจูนกันแบบ เยอะหลายๆอย่างเลยนะคะในเรื่องของนิสัยใจคอทัศนคติการปฏิบัติตัวอะไรเงี้ยคือต้อง ปรับตัวกันแบบค่อนข้างที่จะเยอะทั้งสองฝ่ายเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4นะคะโอเคสำหรับไพ่กองที่4ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังส่องอยู่นะคะยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ยังคงกล้ายังคงกลัวที่คุณจะไปมีใครใหม่แต่ว่าถามว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4โอเคสำหรับไพ่กองที่4ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ